โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูอีกสักข้อหนึ่งข้อนี้ก็ไม่ต้องใช้ตัวเลขอะไรมากนะครับบอกไว้เลยนะครับข้อนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆทริคเล็กๆน้อยๆนะครับทริคเล็กๆน้อยๆข้อนี้จะสอนเราว่าเราสามารถตั้งแกนยังไงก็ได้เพื่อให้สะดวกให้สะดวกแต่นี่เป็นข้อทำสนุกๆนะที่จริงเราก็ตั้งแกนปกตินี่แหละข้อนี้เป็นทริคในการคิดสนุกสนุกคิดสนุกสนุกโอเคครับโอเคครับมาดูว่าสนุกจริงหรือเปล่าเขาว่าสามแรงตัวนี้เป็น coherent force ครับก็คือมารวมกันณจุดจุดเดียวมารวมกันณจุดจุดหนึ่งนะครับเหมือนเราเนี่ยมาเจอกันณจุดจุดหนึ่งนะครับผม เอฟ อาร์ มีค่าเท่ากับศูนย์ถ้า เอฟ สอง กับ เอฟ หนึ่ง เนี่ยความสัมพันธ์ของเขาก็คือ ศูนย์จุดห้า เอฟ สอง กับ เอฟ หนึ่ง ความสัมพันธ์ของเขาก็คือ ศูนย์จุดห้า ครับทุกท่านครับโปรดหาว่าไอ้และไอ้ เอฟ หนึ่ง เนี่ยมันทำมุม เก้าสิบ องศากับ เอฟ สอง ครับ เอฟ หนึ่ง เนี่ยทำมุม เก้าสิบ องศากับ เอฟ สอง ฮะอ่าทำมุม เก้าสิบ องศากับ เอฟ สอง นะนะครับหลังจากนั้นครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากรู้ว่าอยากรู้ว่าจะต้องใช้นะครับจะต้องใช้นะครับจะต้องใช้แรง เอฟ สาม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับแรง เอฟ สาม จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ในรูปแบบของ เอฟ หนึ่ง และมุมเซตาอ่า เอฟ สาม นะครับจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่และก็ให้หามุมเซตาอ่าแรงรับทั้งหมดออกมาเป็นศูนย์อีกแล้วนะครับแรงรับทั้งหมดออกมาเป็นศูนย์อีกแล้วเมื่อแรงรับทั้งหมดมาเป็นศูนย์ครับทุกๆท่านครับลองทำก่อนไหมลองคิดข้อนี้สนุกนะครับข้อนี้สนุกสนุกอีกแล้วนะครับทุกท่านครับนะครับลองดูไหมครับอ่ะลองดูลองดูนะครับโจทย์ข้อนี้เลยจะคิดยากถ้าเราคิดเป็นแกนปกตินะครับคิดเป็นแกนปกติใบ้ครับคำใบ้แบแบนะครับใบ้นะครับเราจะคิดแกนออกมาครับผมคิดแกนออกมาทับกันครับผมทับกันแสดงว่าแกนของเราเนี่ยแกนเนี่ยต้องทำมุมเก้าสิบองศาอีกเส้นหนึ่งเนี่ยก็จะไปอยู่ที่ เอฟ สอง พอดี เอฟ สอง พอดีนะครับอ่า เอฟ สอง กับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง กับ เอฟ หนึ่ง พอดีนะครับเก้าสิบองศาที่เขาทำกันเพราะฉะนั้นแกนของเราก็จะเป็นแกนใหม่ในลักษณะอย่างนี้นะครับในลักษณะอย่างนี้เราจะสร้างแกนใหม่ขึ้นมาสร้างแกนใหม่ขึ้นมาเพื่อง่ายต่อการคำนวณนะครับง่ายต่อการคำนวณ อ่ะตัว เอฟ หนึ่ง นะครับตัว เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง นะครับ เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง อ่ะคร่าวๆนะครับคร่าวๆดังนั้นในแกนของเราเนี่ยเมื่อพิจารณาออกมาก็จะกลายเป็นแค่นี้ครับ นะครับแค่นี้เอง และก็ มีแรงที่มากระทำเป็นแรง เอฟ หนึ่ง นะครับแรง เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัว เอฟ สอง ตัวนี้มุมเซตาและก็จะเป็น เอฟ สาม นะครับ เอฟ สาม เอฟ สาม ในลักษณะนี้ในลักษณะนี้ มุมนะครับมุม ฟาบนะครับฟาบฟึบฟึบนะครับ โอเค มุมนะครับมุมก็มาดูกันว่าเฮ้ยแล้วมุมทำยังไงนะครับมุมก็ มุม มุมนะครับมุมนี้ก็มีค่าเท่ากับเซตามีค่าเท่ากับเซตา เริ่มครับผมเริ่มเริ่ม อ่าเริ่ม เราก็เริ่มเลยครับว่าเฮ้ยถ้างั้นเราแตกแกนดีไหม แตกแกน เอฟ สาม เนี่ยแตก เอฟ สาม เนี่ย ให้มันเข้านะครับแตกแกน เอฟ สาม ให้เข้าลักษณะนี้ครับ ใกล้มุมตัวนี้เป็น เอฟ สาม นะครับ เอฟ สาม นะครับ เอฟ สาม ให้เป็น x prime นะครับแกน x prime แกน x prime หน่อยแล้วกันยกขึ้นมานะครับแล้วก็แตก เอฟ สาม ลงไปเนี่ยนะฮะที่ทำมุมฉากกันนะครับ เอฟ สาม นี้เป็น เอฟ สาม y prime เอฟ สาม y prime อ่าขี้เกียจไปหา เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ก็เลยแตก เอฟ สาม ไปหาเขา เอฟ สาม ไปหาเขา เราก็เริ่มกันเลยครับเริ่มกันเลยไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร แตก เอฟ สาม เป็น เอฟ สาม นะครับแตก เอฟ สาม ก็จะกลายว่า เอฟ หนึ่ง เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ เอฟ สาม ครับขนาดของ เอฟ สาม มุมตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับมุมตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าใด ถ้านะครับถ้าถ้าตัวนี้มีค่าเท่ากับ ตัวนี้มีค่าเท่ากับเก้าสิบนะครับมีค่าเท่ากับเก้าสิบตั้งฉากกันก็แสดงว่าไอ้มุมสีม่วงๆที่เราต้องการ ก็คือ เซตาลบเก้าสิบนะครับเซตาลบเก้าสิบ อ่ะมุมเซตาลบเก้าสิบนะครับมุมเซตาลบเก้าสิบดังนั้นไอ้ตัว เอฟ หนึ่ง เลยกลายเป็น cos นะครับ cos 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 อ่ะ เซตาลบเก้าสิบองศาเซตาลบเก้าสิบองศา หลังจากนั้นครับพอแตกออกมาถ้าแตกเป็นไซน์นะครับแตกไซน์ก็เข้าตัวนี้แตกไซน์เข้าตัวนี้ ก็แสดงว่า เอฟ สอง ก็จะมีค่าเท่ากับ เอฟ สาม ไซน์นะครับไซน์ไซน์ไซน์ เซตาลบเก้าสิบเซตาลบเก้าสิบทุกท่านครับ ง่ายๆง่ายๆสบายๆชิวๆนะครับง่ายสบายชิวๆ ให้ตัวนี้เป็นสมการที่หนึ่งครับตัวนี้เป็นสมการที่สองจับสองหาร หนึ่งจับสองหารหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ เอฟ สอง ส่วน เอฟ หนึ่ง ก็จะมีค่า ไซน์นะครับไซน์เซตาลบเก้าสิบ อ่ะ เอฟ สาม เอฟ สาม นะครับ เอฟ สาม cos นะครับเซตาลบเก้าสิบตัดกันให้เรียบร้อยตัดกันให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้อ่ะตัดกันตัดกันเดี๋ยวตัวไซน์กับ cos เนี่ยจะแปลงร่างจะแปลงร่างนะครับไซน์ส่วน cos ก็คือ tan นะครับ tan เซตาลบเก้าสิบทุกท่านครับ tan เซตาลบเก้าสิบ อ่ะ กลายเป็น tan เซตา ลบเก้าสิบมีค่าเท่ากับ เอฟ สอง กับ เอฟ หนึ่ง โจทย์บอกไว้ว่า เอฟ สอง เนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เอฟ หนึ่ง นี่ก็กลายเป็น ศูนย์จุดห้า เอฟ หนึ่ง ส่วน เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับ เอฟ สอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุด ห้า เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ตัด เอฟ หนึ่ง ออกมามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่งส่วนสอง หรือ หนึ่งส่วนสอง ดังนั้นครับดังนั้นดังนั้นดังนั้น ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้วใจเย็นนะครับ เซตาลบเก้าสิบเลยมีค่าเท่ากับเซตาลบเก้าสิบ เลยมีค่าเท่ากับครับ ยี่สิบหกจุด ห้าเจ็ด องศา ยี่สิบหกจุดห้าเจ็ด องศาเซตาเลยมีค่าเท่ากับเซตาเลยมีค่าเท่ากับ หนึ่งหนึ่งเจ็ด องศา หนึ่งหนึ่งเจ็ด องศาย้ายย้ายประมาณประมาณประมาณ หลังจากนั้นก็พยายามเอาไปแทนค่าหา เอฟ สาม นะครับหา เอฟ สาม เอฟ สาม ก็จะมีค่าเท่ากับ เอฟ หนึ่ง ส่วนด้วยนะครับ เอฟ หนึ่ง ส่วนด้วย cos นะครับ cos หนึ่ง หนึ่ง cos หนึ่ง หนึ่ง หกจุด ห้าเจ็ด ลบเก้าสิบ นะครับทำไมต้องใช้ เอฟ หนึ่ง ล่ะโจทย์ให้หาในรูป เอฟ หนึ่ง นะครับโจทย์ให้หาในรูป เอฟ หนึ่ง คำตอบครับคำตอบคำตอบคำตอบก็จะออกมาเป็น เอฟ สาม เอฟ สาม เอฟ สาม ก็จะมีค่าเท่ากับ เอฟ สาม จะมีค่าเท่ากับครับ หนึ่งนะครับจุดหนึ่งสอง เอฟ หนึ่ง สมบูรณ์ครับผมบริบูรณ์ดีนะครับคำตอบที่ได้ออกมาก็จะกลายเป็นคำตอบที่ได้ออกมาก็จะกลายเป็นเซตามีค่าเท่ากับหนึ่งหนึ่งเจ็ดองศาและก็ เอฟ สาม มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง เอฟ หนึ่ง ง่ายๆนะครับแต่ทริคของเราก็คือการย้ายแกนให้การคำนวณนั้นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับอุตส่าห์จะตั้งใจทำแค่ห้านาทีนะครับขอตัดจบตรงนี้เลยเดี๋ยวไปเจอกันต่อไปเอาแคลคูลัสมาจับบ้างดีกว่าที่ทุกคนรอคอยนะครับเดี๋ยวเจอข้อต่อไปครับข้อต่อไปเป็นข้อที่สิบสามเลยเนาะตอนนี้เป็นข้อที่สิบสองครับเจอกันข้อต่อไปครับ